วิธีการเพิ่มไฟล์หน้าแรกนะครับสำหรับดึงฐานข้อมูลออกมาแสดงนะครับ เราก็จะต้องมีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรมก็คือจะใช้โครงสร้างของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ มาใช้งานนะ ให้เราคลิกขวานะครับที่ตัวชื่อโฟลเดอร์ของเรานั่นแหละนะชื่อโฟลเดอร์ที่เรา add เข้ามาคลิกขวา แล้วก็เลือก new file พอเลือก new file เสร็จแล้วเราก็ตั้งตั้งเนี้ยหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกเราจะตั้งเป็น index นะครับ dot php นะครับ เราจะใช้ภาษา พี เอช พี ในการดึงฐานข้อมูลออกมานะแล้วก็ enter ถ้าใครทำถูกนะครับ รูปไอคอนจะเป็นรูปช้างนะสีม่วงๆนะครับ แต่ภายในก็จะเป็นโครงสร้างของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เราก็จะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ก็จะมีแท็กต่างๆ พิมพ์ลงไป อันนี้จะพิมพ์แบบไวๆก่อนนะเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญนะครับ แล้วก็ปิดด้วย เอช ที เอ็ม แอล เอาแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จัดแท็กให้ดูสวยงามนิดนึงนะครับ เราจะมาเขียนในแท็กของ body นะครับ สมมุติว่าให้เราแสดงข้อความว่า hello นะเราจะใช้แท็ก พี เอช พี แท็ก พี เอช พี มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะคำสั่งในการใช้การดึงข้อมูลตัวอักษรมาแสดงก็คือคำสั่ง echo นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ semicolon แล้วก็ปิดแท็ก พี เอช พี นะครับ แล้วก็ใส่ข้อความไปเลยเพียงแค่นี้นะ แล้วกด save ปึ๊บ Ctrl S ก็ได้นะ อันนี้เราลองไปใช้งานนะครับ เราลองใช้งานสิ่งที่เราสร้างดูแล้วก็เปิดตัวตัวนี้แหละครับ ตัวที่เราค้างแท็บไว้นะครับ ก็ตามไปด้วย index dot php หรือ enter เลยก็ได้ครับนะ enter ไปเลย หรือบางคนกด refresh เลยก็ได้ครับ ถ้าถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นตัวนี้อัตโนมัติ เพราะระบบมันจะวิ่งหาไฟล์ที่เป็น index dot php เป็นไฟล์แรกในการเปิดอยู่แล้ว ก็จะขึ้นคำว่า hello อันนี้คือถูกต้องนะครับ